สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 35 เวสต์บรอมเปิดบ้านเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไป 2-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากไมเคิลจอห์นสตันและก็กราดี้เดงกานาส่วนทีมเยือนได้1ประตูจากจุดโทษของฮาจิไรท์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเวสต์บรอมอยู่ที่ 5 เก็บเพิ่มเป็น 59 คะแนน ส่วนโคเวนทรีซิตี้อยู่อันดับที่ 9 มี 51 คะแนน ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะคือวันเสาร์นี้ 2 มีนาคมเตะกัน 11 คู่บริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอกับคาร์ดิฟฮัดเดอร์ฟิลด์พบลีดเบอร์มิงแฮมเจอซาแธมป์ตันเลสเตอร์เปิดบ้านเจอควีนส์ปาร์คมิลวอลพบวัตฟอร์ดนอริชซิตี้เจอกับซันเดอร์แลนด์พลีมัธพบอิปสวิชเปรสตันเจอฮาวลอตเทแฮมพบเชฟเวนสโต๊กเจอกับมิดเดิลสโบรแล้วก็สวอนซีเปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์น ไปต่อกันที่ฝั่งสเปนนะลาลิก้านัดที่ 27 เซลตาวิโก้เปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไป 1-0 จากออสการ์มินกูซา ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเซลตาวิโก้ขยับมาอยู่ที่ 16 มีเพิ่มเป็น 24 คะแนน ส่วนอัลเมเรียยังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 9 คะแนนเหมือนเดิม ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมมี 4 คู่ เซบีย่าเปิดบ้านเจอโซเซดัด ลาโยพบกับกาดิส เกตาเฟ่เจอกับลาสพามัสแล้วก็บาเลเซียพบเรอัลมาดริดวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมอีก 4 คู่บีริวเจอกับกรานาดาแอตมาดริดพบเลเบติส มายอร์กาพบคิโรนาแล้วก็บิลบาเจอกับบาร์เซโลนาส่วนคืนวันจันทร์คู่สุดท้ายก็จะเป็นเกมระหว่างโอซาซูนาพบกับทางเดปอร์ติโวอาลาเบส ไปกันที่ฝั่งเยอรมันนะบุนเดสลีกานัดที่ 24 เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าไฟรบวกเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นไป 2-2 เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากคริสเตียนกันเตอร์แล้วก็ลูคัสโฮเลอร์ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากมาทิสเทลแล้วก็จามาลมูเซียลา ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้บาเยิร์นก็ยังอยู่ที่ 2 เก็บเพิ่มเป็น 54 คะแนน แต่ว่าตามหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงอยู่ 7 คะแนนด้วยกัน ส่วนไฟรบวกอยู่ที่ 9 มี 30 คะแนน มาดูกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้นะฮะ 2 มีนาคมมีด้วยกัน 6 คู่ โบคุมเจอไลป์ซิก ดาร์มสตัดพบเอาส์บวก ไฮเดนไฮม์เปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ต ไมน์พบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค วูเนเบอร์ลินเจอกับดอร์ทมุนด์แล้วก็โวล์ฟสบวกเจอกับสตุตการ์ดส่วนคืนวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมอีก 2 คู่ โคโลนเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์พบกับเบรเมน ไปที่อิตาลีนะฮะกัลโช่นัดที่ 27 เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าลาซิโอเปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากโนอาโอคอฟอร์ ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเอซีมิลานอยู่ที่ 3 เก็บเพิ่มเป็น 56 คะแนน ส่วนลาซิโออยู่ที่ 9 มี 40 คะแนนเหมือนเดิม ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 3 คู่อูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอซาแลนิตาน่ามอนซาพบโรม่าแล้วก็โตริโนเจอกับฟิเรนติน่าวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมมีอีก 5 คู่เวโรนาเจอซาโซโลเอมโปลีพบกายาลีโฟรซิโนเน่เจอกับเลเช่อาตาลันตาเปิดบ้านเจอโบโลญญาแล้วก็นาโปลีพบกับยูเวนตุสส่วนคืนวันจันทร์คู่สุดท้ายอินเตอร์เปิดบ้านเจอเจนัว และเดี๋ยวบินไปส่งท้ายที่ฝรั่งเศสนะฮะลีกเอิงนัดที่ 24 เมื่อคืนนี้โมนาโกเสมอกับปารีสแซงต์แชร์แมงไป 0-0 ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยปารีสก็ยังนำเป็นจ่าฝูงเก็บเพิ่มเป็น 55 คะแนน ส่วนโมนาโกอยู่ที่ 3 มี 42 คะแนน โปรแกรมนัดต่อไปนะคือวันเสาร์นี้ 2 มีนาคม 2 คู่แรงเจอกับลิวแล้วก็เครมองฟุตพบกับมาร์เซยวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมอีก 6 คู่ ตูลูสเจอกับนีสเบรสพบกับเลออาฟมงปลีเย่เปิดบ้านเจอสตาร์บูน้องพบเมสแลนเจอกับลอริยงแล้วก็ลียงเปิดบ้านเจอกับลอง